ต้องเซ็นไหมครับไม่ต้องเซ็นครับผม
บ่ต้องเซ็นอะไร บ่ต้องเซ็น
ซึบซึบซึบ ฟึบ ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วนะครับ อ้อยพันธุ์อ้อยแห่งอนาคตนะครับ พันธุ์อ้อยแห่งอนาคตนะครับ อ้อย RK ศูนย์ สาม นะครับอ้อยคั้นน้ำแห่งอนาคต น้ำไม่มีตะกอน เป็นอ้อยควันก็ได้ อ่า เป็นอ้อยควันก็ได้ ใบ ปูนอนได้ไม่คันคายไม่คม มาแล้วนะครับ รีวิวกันสดๆเลยแล้วกัน มาเร็วมากนะครับ จาก จาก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 นี่นะครับ แคปหน้าจอไว้รอเลยนะครับ แหล่งซื้อท่อนพันธุ์ที่ น่าเชื่อถือได้นะครับ นี่นะ แนะนำนะครับช่อง YouTube นะครับเป็นพี่สาว ที่ หนักแน่นและมั่นคงในคุณภาพของสินค้านะครับ เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำนะครับสวนสบายดี Channel นะครับ YouTube นะครับ สวนสบายดี Channel นะครับ ท่อนพันธุ์แกมีทุกพันธุ์นะครับสำหรับอ้อยคั้นน้ำอ้อยอะไรต่างๆมีหมดนะครับ ติดต่อไปได้ที่เบอร์นี้นะครับนี่ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หก หก เก้า นะครับหรือ YouTube นี่ครับสวนสบายดี Channel เข้าไปคอมเมนต์ได้อยากได้พันธุ์อะไรแกมีหมด นะครับ มาแล้ว เดี๋ยวมาแกะดูว่า มันเป็นหน้าตายังไงนะครับ อ้อยแห่งอนาคต เพื่อนๆถ้า สนใจอยากได้อ้อยพันธุ์นี้นะครับติดต่อพี่ ติดต่อสวนสบายดี Channel ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปกด ติดตามกด Subscribe ให้ พี่แกด้วยนะครับ เป็นช่องที่ เป็นช่องเครือข่ายเป็นช่อง YouTube เครือข่ายของของช่องผมเองนะครับ ช่องเครือข่ายของผมก็จะไม่เชิงเครือข่ายก็คือทำมาพร้อมๆกันแล้วก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องอ้อยเป็นหลักเลยนะครับก็มี เกษตรกรหลังเลิกงานนะครับมีสวนสบายดี Channel แล้วก็ช่อง Chalotorn Pattanakornburee นะคือช่องผมนะครับ สามช่องเนี้ยก็โต ค่อยๆทำมาพร้อมๆกันนะครับ เอามีดดีกว่าไหมเอามีดมาแกะดีกว่า เดี๋ยว เอามีดแกะ นี่ครับ RK03 เดี๋ยวแกะครับ แกะให้ดู แกะไม่ยากหรอก มันต้องถือกล้องไง <laughs> เอาด้านข้าง แป๊บนึงนะ อ่าท่อนพันนะครับ พี่สาวใจดีนะครับ ได้แบ่งปันมานะครับ พี่สาวใจดีแห่งสวนสบายดีชาแนลนะครับ ได้แบ่งปันมา ก็คือมีเงิน มีเงินซื้อไม่ได้นะครับ มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะ ต้องดูว่าเขาจะมีท่อนพันขายให้หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินจะซื้อได้นะครับ จริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ ไม่ได้พูดเล่น เพราะว่ามัน เขาจะเลือกคนที่จะขายให้นะครับ ท่อนพันธุ์นะครับ ที่พี่สวนสบายดีชาแนลได้มาก็คือได้มาจากเจ้าของพันธุ์นะครับ เพราะนั้น อันนี้เป็นต่อที่สองนะครับ เป็นต่อที่สองซึ่ง คนที่ จดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนขึ้นเป็น อ้อยพันธุ์ใหม่นะครับ RK03 เนี่ย พี่สวนสบายดีชาแนลก็ ก็ไปซื้อพันธุ์มานะครับ จากเจ้าของพันธุ์โดยตรงนะครับ มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ มีผลการทดสอบต่างๆนะครับ มีการรับรองสายพันธุ์นะครับ ไม่ได้ว่าติ้งต่างชื่อขึ้นมาเองนะครับ ลองไปศึกษาดูนะ คุณสมบัติชัดเจนนะครับ อ่า มันไม่ได้ว่าซื้อขายกันได้ง่ายนะครับ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไง มันมีน้อยมากนะครับ มันมีน้อยมากๆนะครับ เนี่ย หมดถุงเนี่ยนะ หมดถุงนี่นะ ไปไปหาศึกษาราคากันเองนะครับ <laughs> หมดถุงเนี่ยครับ ไปไปศึกษาราคากันเองว่ามันเท่าไหร่นะครับ แต่บอกว่ามัน มันมีราคาสูงนะครับ เพราะตอนนี้ ไม่พอขายนะครับ ตอนนี้ไม่พอขาย ไม่มีที่จะขายให้กับคนที่อยากได้นะครับ มีไม่เพียงพอ นะครับ คือคือขาดเลยแหละนะครับ มีไม่เพียงพอนะครับ ผมได้มา หนึ่งสองสามสี่นะครับ มีรูไม่มีรูยังไม่รู้นะมันยังไม่รู้เดี๋ยวยังไม่ได้ วิเคราะห์รายละเอียดความละเอียดของมันนะครับ แต่ ให้ทุกคนดูตานะครับให้ทุกคนดูตา แต่คุณสมบัติของมันนะครับคุณสมบัติของอ้อยพันธุ์นี้คือ มันเหมือนรวมเอาหลายๆพันธุ์เข้ามาอยู่ในในอันเดียวกันนะครับ เพราะนั้นผมได้มา ท่อนนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าท่อนนะครับท่อนละสองข้อตา เพราะนั้นผมจะแบ่งเป็น เดี๋ยวปลูกปลูกท่อนละหลุมดีกว่าเดี๋ยวปลูกท่อนละหลุม นะครับ เก็บไว้นะครับ จะเก็บไว้ อันนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะ <laughs> เพราะว่ามัน มันหายากนะครับมันหายากในท้องตลาด ลองไป search นะครับใน YouTube แทบจะไม่มีใครที่ นำข้อมูลของอ้อยพันธุ์นี้ลงไปเลยนะครับ ยังไม่มีนะครับยังไม่มี เฮ้ย อู้นี่ขนาดตัดมาตั้งหลายวันทำไมข้อไม่แดง ตัดมากี่วันนั่นนี่ จะส่งมาอย่างน้อยก็สาม สามวัน เอาง่ายๆวันนี้ผมได้ข้อมูลแล้วนะจากผมแกะกล่องขึ้นมาผมได้ข้อมูลแล้วว่าเอา เฮ้ย พูดจริงพูดเล่นเนี่ย เอาทุกคนดูนะทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหม วันซืนเนาะที่แกบอกผม วันซืน สี่วันสี่วันไม่ใช่สามวันสี่วันแล้วนะครับ สี่วันนะครับ อ้อย RK03 นะครับ พี่สาวใจดีนะครับสวนสบายดีชาแนลตัดไม้ให้ผมนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันตัดจนถึงวันนี้น่าจะสี่วันนะครับ ทุกคนเห็นสังเกตอะไรไหม อ่ะทุกคนสังเกตอะไรตรงนี้ไหม อ่ะดูนะครับนี่ ทุกคนว่าผมจะบอกอะไรเอาให้ถ่ายเอาให้ถ่ายว่าผมจะบอกอะไร เอาลองดูให้ถ่ายว่าผมจะบอกอะไรครับ สุพรรณห้าศูนย์ สุพรรณห้าศูนย์ ข้ามคืนก็แดงแล้วนะ นะแดงแล้วเหี่ยวนะครับ แดงและเหี่ยว แต่ สักสองคืนนะแดงและเหี่ยวเห็นชัดเจนแต่นี้ มันสักสี่วันก็คือสามคืน สามคืนยังไม่เห็นสีแดงเลยนะครับ ก็คือแล้วก็ยังเป็นสดๆอยู่เหมือนเหมือนตัดใหม่ๆนะครับนี่เหมือนตัดใหม่ๆ มันบ่งบอกอะไรคือมัน มันเน่ายาก เนี่ยแต่แต่มีอยู่มีอยู่มีอยู่ แต่ว่าไม่แดงเลยก็มีมีอยู่มีอยู่นะครับมีอยู่ แต่แปลกตรงนี้เออ เพราะนั้นหมายความว่า อ้อยพันธุ์นี้ตัดแล้ว ถ้าปลูกมีพร้อมคั้นเยอะๆนะครับทำพันธุ์ไว้ผมจะปลูกขยายพันธุ์ไว้เยอะที่สุด ตัดทิ้งไปนานไว้นานได้นะครับนี่ ตัดสามวันยังสดยังสดอยู่เลย แสดงว่าอยู่ได้นาน อันนี้คือคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยเนี่ยแค่แกะกล่องมาก็เห็นคุณสมบัติของมันแล้ว เดี๋ยวผมปลูกแล้วก็จะดูพัฒนาการของเขานะครับว่า มันจะ ไปยังไงต่อนะครับมันจะเจริญเติบโตดีไหมแต่กอดีไหม อ่า ใบ มัน มันคมไหมจริงไหมจริงอย่างที่ คุณสมบัติที่ได้จดทะเบียนไว้หรือเปล่าแต่มันมันก็ต้องจริงนะเพราะว่าถ้ามันไม่จริงเขาจดทะเบียนไม่ได้นะครับ รับรองมาแล้วนะครับ มีมีผลการรับรองข้อมูล ไม่งั้นมันขึ้นทะเบียนเป็น พืชอีกอันหนึ่งไหมเนี่ยฮะ
อันนั้นอยากติดเป็นวะ
เป็น
ทางไหนเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน จบคลิปละ เอาลากันไปด้วย นะครับ ภาพ อ้อยของ จะอ้อยพัน RK03 นะครับจาก สวน ช่อง YouTube ครับสวนสบายดี Channel นะครับ ขอบคุณมากๆที่แบ่งปันนะครับ
เป็นบท
มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับ
ตายแล้วนก
<laughs> มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ต้อง ต้องดูว่าเขามีพันธุ์ขายให้ไหมแค่นั้นเองนะครับ จริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับลองไปหาดูนะครับลองไปหาดู ว่าคุณสามารถซื้ออ้อยพันธุ์นี้ได้ไหม อ้อยแห่งอนาคตเดี๋ยวเจอกันนะครับ ผมผมมีอ้อยอยู่ น่าจะหกพันละในสวนผม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งพัน ที่เป็นพันคั้นน้ำนะผมมีทั้งควันมีทั้งคั้นน้ำ อันนี้เป็นเป็นคั้นน้ำ อันนี้เป็นทั้งคั้นน้ำและควันได้ด้วย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ